ไปถามเขาสิ
ตามไหนคะถ้าเขาทำ
เราไปถามเขาอย่ามาท่าไปบังคับให้เขาทำเวลาคุณบังคับผมแล้ว
ต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะ
อ่ะแล้วเขียนไว้แล้วมันได้ไหมล่ะรัฐธรรมนูญไม่เป็นสากลว่าไงตอบมา
ต้องทำความเข้าใจกับประชาชน
แล้วเธอช่วยฉันทำอะไรบ้างยัง
ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อถามฉันทุกวันนะเลือกกรกฎาหรือเปล่า60หรือเปล่าเอาอยู่แค่นี้แหละโอ้ จะเลือกอะไรก็เลือกไปเลือกผู้นี้ก็เลือกไป ไปเลือกมานะ แล้วไอ้คนที่มันเฮงซวยเข้ามาอีกจะทำยังไงไปจัดการเขาด้วย ถ้าใครไม่เฮงซวยก็อย่ามาเดือดร้อน ต้องอ่านไม่ใช่ รู้เรื่อง พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า อ่านหรือเปล่า ไหนอ่านตอบดิ ไหนฉันจะถามให้ดูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลย ไหน ไอ้สู้กันสักทีว่ามา เร็ว อ่านไหนดูดิ ไม่ส่งมาได้บอกส่งมาทำไมไม่รู้จะส่งมาทำอะไรส่งมาเพื่ออะไรให้หนูทำอะไรโอ้โห ถ้าคิดแบบนี้อย่ามาเป็นสื่อ เป็นอะไรก็ได้ จะส่งมาทำไมวะ ส่งให้ โง่ก็ไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วส่งให้คนที่ไม่ฉลาดเธอฉลาดแล้วไม่ต้องอ่าน มา ไม่ต้องเสนอรูปภาพฉันเลยก็ได้ไม่ต้อง ไม่เกิดประโยชน์